ค่ะและดิฉันนางสาวศรีรัตน์ยาวรักษ์นะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ก็มีสัญลักษณ์ที่เด่นก็คือผายืนนะครับผมซึ่งสูงประมาณร้อยเอ็ดเมตรแล้วเอามาตั้งเป็นชื่อจังหวัดนะครับ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาตินะครับที่เป็นที่รู้จักก็คือวัดมหาเจดีย์ชัยมงคล แล้วก็บึงพลาญชัยและไฮไลท์ก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ที่กินข้าวหอมมะลิที่เป็นรู้จักและแพร่หลายในทั่ว ทั่วไปครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับคำขวัญประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ และต่อไปจะเป็นการชมคลิปและ ชุดการแสดงรำใน ร้อยเอ็ดเพชรงาม แล้วก็การเซิงเกี่ยวข้าวนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โทษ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  กูลองจับไปแล้วมันไม่มันไม่ใช่ทางกูเลย วันนี้สนามที่กูเคยจับ
โชว์ที่มีชื่อว่า ร้อยเอ็ดเพชรงามค่ะ ซึ่งกลุ่มของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีการแสดงอีกชุดหนึ่งซึ่งจะเป็นการแสดง ที่มีชื่อว่าเซิ้งเกี่ยวข้าวค่ะ
สำหรับเซิ้งเกี่ยวข้าวนะคะก็ จะบ่งบอกไปถึงทุ่งกุลาร้องไห้ หลายคนก็ยังสงสัยว่าทุ่งกุลาร้องไห้นั้นคืออะไร ก็จะเป็น สถานที่ที่มีความแห้งแล้งมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งมีประวัติและความซับซ้อนยาวมากเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มีการพัฒนาท้องทุ่งที่เคยแห้งแล้ง กลายเป็นท้องทุ่งที่ สดใสอลาม แล้วก็กลายเป็นข้าวหอมมะลิที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เชิญรับชม ชุดการแสดงโชว์เซิ้งเกี่ยวข้าวได้เลยค่ะ
ไปตัดต่อเนี่ย ไปตัดต่อเนี่ย ไอ ไอคือจุด ไอ้เหี้ยโคตรชัด ตัว เออ ฮะ บอกแล้วมันไม่ใช่กล้องที่แบบ มึงจับเป็นแคนนอนแล้วชีวิตดี
แตน แตน
เนี่ย
แตน แตนแตนแตนทางนี้ทางนี้
ดูดูอยู่นี่พอเปล่า ว่าต่อยี่ห้า แกมันลงไม่ถึงหรอก แล้วยางมันก็ไม่มีแฟลชไง ด้านไหนโดขึ้น ตัวริมสุดด้านไหนโดขึ้น เออ นี่
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับโชว์ชุดที่สอง
ก็ ถ้าไม่มีแฟลชก็ต้องเสี่ยงน้อยแล้ว นี่นี่ไอโด
หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่าเครื่องแต่งกายไม่เหมาะสมกับสถานที่กลุ่มของพวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ไม่หรอกดันขึ้นไปแค่ ร้อย สองร้อยสี่สิบ เพราะว่า